ในข้อที่ สิบสี่ นะครับ เขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีแดงสามลูก สีขาวกับสีเขียวอีกจำนวนหนึ่ง นะโดยสีเขียวมากกว่าสีขาวอยู่สามลูกอ่ะผมก็เลยตั้งให้ สีขาวมี x ลูกซะ เขียวมากกว่าขาวอยู่สามลูกเขียวก็เลยเป็น x บวกสาม นะ ดังนั้นจำนวนลูกบอลรวมทั้งหมดนะครับ x บวก x ก็ สอง เอ็กซ์ สามบวกกับสามก็อีกหก รวมแล้วก็เลยมีลูกบอลอยู่ทั้งหมด สอง เอ็กซ์ บวกหกลูกนะครับ นะ เขาบอกว่าความน่าจะเป็นในการหยิบลูกบอลสองลูกพร้อมกัน แล้วได้สีต่างกันเท่ากับ สามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า นะ หยิบได้ลูกบอลสีต่างกันจะเป็น สามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า นะหยิบสองลูกพร้อมกันแล้วได้ลูกบอลสีต่างกันเป็น สามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า ดังนั้นจากประโยคนี้ เพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็น ที่จะหยิบได้ สองลูก สี เดียวกัน ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าสองลูกที่หยิบได้ ความน่าจะเป็นที่หยิบได้สองลูก สีต่างกันเป็น สามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้สองลูกสีเดียวกัน สีเหมือนกัน
สิบสี่ส่วนสี่สิบห้าค่ะ
อืม นะเขาอยากรู้ว่า จะหยิบลูกบอลสองลูกพร้อมกันแล้วได้สีเหมือนกันได้ทั้งหมดกี่วิธีเขาอยากรู้เรื่องจำนวนวิธีเนาะ อ่ะ เอา จำนวนวิธีทั้งหมด ในการหยิบ ลูกบอลสองลูก ในการหยิบลูกบอลสองลูกพร้อมกัน จำนวนวิธีทั้งหมดครับในการหยิบลูกบอลสองลูกพร้อมกัน นะ โดยไม่ได้สนใจ เงื่อนไขว่าจะ จะออกมาเป็นสีอะไรยังไงเหมือนกันต่างกัน ไม่สน นะเอาจำนวนเอาจำนวนวิธีทั้งหมดก่อน คิดว่าจะเป็นยังไง จำนวนวิธีทั้งหมดก็คือ เอ็น เอส นะ ครูครูแค่สมมุติเล่นๆนะสมมุติเล่นๆเฉยๆนะ ว่า ถ้าในเนี้ย มีลูกบอลอยู่ สิบห้าลูก สุ่มหยิบ พร้อมกันสองลูกจำนวนวิธีทั้งหมด จะเป็นเท่าไหร่ จะคิดยังไง
สิบห้าเลือกสองครับ
ห้าเลือกสอง เออ งั้นตอนนี้มันควรจะเป็นยังไงครับ
สองเอ็กซ์บวกหกเลือกสอง
ใช่ มันก็ต้องเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหกถอยหลังสองตัวใช่ไหม สอง เอ็กซ์ บวกหก สอง เอ็กซ์ บวกห้า แล้วก็หารด้วยหนึ่งเดินหน้าสองตัวใช่ป่ะ ซึ่งสองสามารถมาตัดเทอมนี้ได้ใช่ไหมครับ ตัดได้อะไรครับ ตอบตอบตอบเร็วต้องรู้
x x บวกสามค่ะ
เออ อ่ะงั้นเราคิดผลลัพธ์กันเลยนะ x บวกสาม คูณกับ สอง x บวกห้า ก็เป็น สอง x กำลังสอง บวกด้วย ห้า x บวกด้วย หก x บวกด้วย สิบห้า สอง x กำลังสอง บวก สิบเอ็ด x บวก สิบห้า วิธี อันนี้คือ เอ็น เอส นะครับ หรือจำนวนวิธีทั้งหมดนั่นเองนะ อ่ะ ทีนี้ ลองมาคิด จำนวนวิธี ที่จะหยิบสองลูกแล้วได้สีแดงเหมือนกัน เออ ว่ามาว่ามา
สามเลือกสองค่ะ
อืม ซึ่งสามเลือกสองมีค่าเท่ากับสามเลือกหนึ่ง ก็คือสามวิธีนะครับ อ่ะ ต่อไป ไอการที่จะได้สีเดียวกันเนี่ยมันแบ่งได้สามกรณีใช่ไหมครับก็คืออาจจะได้สีแดงเหมือนกันสองลูกเลย กรณีที่สองก็คืออาจจะได้สีขาวเหมือนกันสองลูกเลย กรณีที่สามก็คืออาจจะได้สีเขียวเหมือนกันสองลูกเลยอ่ะมาคิดกรณีที่สอง ได้สีขาวเหมือนกันสองลูก อ่าสีขาวเหมือนกันทั้งสองลูกครับ ว่ามาครับ
x เลือกสองค่ะ
อืม x ถอยหลังสองตัว อ่ะโอเคนะ ต่อไปก็ได้เขียวเหมือนกันสองลูกนะครับ เขียวมีอยู่ x บวกสามลูกนะ อ่ะว่าไงว่าไง
x บวกสามเลือกสองค่ะ
อ่ะว่ามา
x บวกสามคูณ x บวกสองส่วนหนึ่งบวกสองค่ะ
ตัวส่วนเอาใหม่ที่จ๊ะได้ตัวส่วนใหม่
สอง หนึ่งคูณสอง
เออหนึ่งเดินหน้าสองตัวนะครับหนึ่งเดินหน้าสองตัว นี้เราก็เอาเงื่อนไขความน่าจะเป็น สิบสี่ส่วนสี่สิบห้า เนี่ยตรงเนี้ยคือ เอ็น อี ของเรา ตรงนี้ครับ เอ็น อี ของเรา งงๆตรงนี้ไหม ว่าเป็น เอ็น อี ได้ไง จำนวนวิธีของเหตุการณ์ที่เราสนใจ หยิบได้สีเดียวกัน ไปเทียบกับ เอ็น เอส คือจำนวนวิธีทั้งหมด นี่ เอ็น เอส อยู่นี่เลย สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวก สิบห้า ก็คูณไขว้นะครับ อืม เกือบไปแล้ว เผลอเผลอเผลอ คูณไขว้คูณไขว้นะครับ สิบสี่ต้องคูณกับ สอง x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x บวก สิบห้า สี่สิบห้า x กำลังสองบวก เก้าสิบ x บวก สองร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสองสามสิบสี่ สามสิบ จากวงเล็บแรกนะครับ สิบเจ็ด x ลบสามสิบเท่ากับศูนย์หรือจากวงเล็บหลังนะครับ x ลบสองเท่ากับศูนย์ วงเล็บแรกจะได้ x เท่ากับสามสิบส่วนสิบเจ็ดซึ่งก็จะไม่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ส่วนวงเล็บหลังนะครับ x ลบสองเท่ากับศูนย์ก็จะได้ x เป็นสองนะครับ x นั้นคือจำนวน ลูกบอลสีขาว เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นครับจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นด้วยนะครับ นะ งั้น x ต้องเท่ากับสองครับ เขาให้เราหาจำนวนวิธี นะ ที่จะหยิบได้ ที่จะหยิบลูกบอลสองลูกแล้วได้สีเหมือนกัน จำนวนวิธีที่จะหยิบได้สีเหมือนกัน ก็คือ เอ็น อี นะตรง เอ็น อี นั่นเองนะครับ ค่าตรง เอ็น อี นั่นเอง นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่เองครับ ค่าตรง เอ็น อี นะครับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ไปคำนวณครับ กำลังสองบวก สอง x บวกหกเออใช่โอเคอ่ะแทนที่ x ด้วยสอง ก็เป็นสี่บวกสี่บวกหกนะครับ ก็สิบสี่วิธี ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ขอย้อนกลับไปดูอีกทีเอาให้ชัวร์ ว่าเขาต้องการจำนวนวิธี จงหาว่าจะหยิบลูกบอลสองลูกพร้อมกันแล้วได้สีเหมือนกันได้ทั้งหมดกี่วิธี โอเค แน่นอนเขาต้องการตรง เอ็น อี นั่นเองนะครับ จำนวน วิธีของเหตุการณ์ที่สนใจ เด็กๆมีจุดไหนที่งงๆสงสัยอยู่หรือเปล่าครับ งงในขั้นตอนไหนถามถามครูมาก่อนได้ครับ
ไม่มีค่ะ